สวัสดีค่ะ Aubadminton ฟันทุกเทคนิคบอลใช้ที่ที่มารับใช้เพื่อนที่รักการตีแบดทุกคนเลยนะจ๊ะ แหม่ขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะคะ ที่มีผู้ติดตามชมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ใครที่มารับชมรับฟังคลิปอูนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่เก่งนะคะ เก่งทุกคน ได้กำไรทุกคนอู confirm แน่นอนค่ะ วันนี้อูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ตอบแทนให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้ไปเก่งแบดอีกขั้นหนึ่งนะคะ ฟังอูให้ดีๆ วันนี้อูจะนำเสนอเพื่อนๆของ footwork แบบนี้ ชี้ชนะทุกเกม เอาไปเลยค่ะโหตื่นเต้นมาก ถามอุต่อ มีจริงเหรออุ มีอยู่จริง หรือเปล่า แบบนี้มีหรือเปล่า มีสิคะเพื่อนๆ ฟังอุให้ดี เพื่อนๆลองคิดดูก่อนค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ย แขนของเพื่อนๆเนี่ยอูไม่กังวลแล้วนะ เพราะว่าเพื่อนๆมีวิธีการตีที่ง่าย สบุยมากๆเลยก็คือแค่จับไม้หลวม แล้วก็จับไม้แน่นในการกระแทกลูกตีไปตามสไตล์เพื่อนๆเลย จะตี back ตี fore ตียังไงก็ตีไป ทีนี้ จริงๆแล้วอะ สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เพื่อนสามารถตีโดนลูกแบดได้เนี่ย มันคือขา ถ้าเพื่อนๆเอาขาขวาไม่ถึงลูกแบดเนี่ย แขนเพื่อนๆจะตีดีขนาดไหน เพื่อนๆก็ตีไม่โดนตูดลูกแบดเข้าใจอูไหม ทีนี้ เลยทำให้ footwork แบบนี้เนี่ย เข้าถึงทุกลูกเนี่ย เพื่อนๆจะมีโอกาสชนะไง ไปแล้วนะ footwork แบบเดียวที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ ตีถึงทุกลูกตีชนะทุกเกมเนี่ย มันทำยังไงคะอู้ขา เอางี้ละกัน เพื่อนๆเคยเห็นคนที่นักกีฬาที่แข่งขันวิ่งลมกดกันใช่ไหมคะ เขาทำยังไง เขาถึงวิ่งเร็ว พื้นที่ในคอนแบดเนี่ยมีนิดเดียว อูจะบอกเพื่อนให้ว่าในการเข้าถึงลูกแบดเนี่ยหนึ่งขั้นแรกเนี่ย เราจะต้องมีการเตรียมตัวก่อน ขั้นที่สองเนี่ยก็คือเป็นระยะของการวิ่ง และขั้นที่สามเนี่ยเป็นระยะของการหยุดขาขวาและตียังไงก็ได้ให้โดนลูกแบดไอระยะที่สองนี่แหละ เราจะทำยังไงให้มันถึงลูกให้เร็วที่สุด เพื่อนๆคิดตาม ก็วิ่งให้เหมือนลมกดที่เขาวิ่งเร็วๆกันสิ ที่เขาทำลายสถิติโลกกันสิ เพื่อนๆใช้แค่นิดเดียวก็ถึงแล้วไม่ต้องวิ่งกันเยอะ เป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร แบตมันนิดเดียวถูกไหมเพื่อนๆถามบูต่อทำยังไงล่ะ เพื่อนๆคิดตามนะ นักวิ่งที่เขาวิ่งเร็วเนี่ยเขาไม่ได้ก้มตัววิ่งใช่ไหม เขาทำตัวตรงวิ่งใช่ไหม สิ่งแรกเนี่ยเพราะฉะนั้นร่างกายของเพื่อนเนี่ยต้องตัวตรง และสิ่งสุดท้ายสิ่งที่สองเพื่อนๆเร่งฝีเท้าด้วยเลยค่ะก็คือการซอยเท้าทีทีตรงตรงทีทีซอยเป็นเส้นตรงอย่าซอยซิกแซกไปซิกแซกมันวิ่งตรงวิ่งตรงวิ่งตรงข้างหน้าและข้างหลังเฉียงก็เฉียงตรงทำทุกอย่างเป็นเส้นตรงค่ะและเพื่อนๆจะวิ่งได้เร็วมาก เข้าใจไหมคะ ทีนี้เอามาใช้กระตันการตีแบตนะเพื่อนขาเอาเพื่อนพร้อมก่อนสองขาขาขวาขาซ้ายเนี่ยพอดีกันก่อนพอเห็นลูกแบตใช่ไหมคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไกลขนาดไหนเพื่อนๆ sprint speed ขาก็คือออกขาขวาและเร่งฝีเท้าทีเลยปั๊บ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 ทีทีทีและเพื่อนนิ่งๆหยุดขาขวาและตีแขนสบายๆแยกประสาทขากับประสาทแขนให้ได้อยากรู้ว่าแยกได้ไหมเพื่อนๆซอยขาให้เร็วที่สุดและเหวี่ยงไม้เบาๆดูช้าๆถ้าเพื่อนทำขาเร็วทำแขนช้าได้แสดงว่าเพื่อนๆแบ่งแยกร่างกายได้ แล้วเพื่อนเอาวิธีนี้นี่แหละไปใช้ในการใส่ footwork ยังไงอะอุเอาเพื่อนๆเตรียมตัวก่อนใช่ปะเห็นลูกแบต ทุกลูกถ้าเพื่อนๆซอยขาถี่ได้แต่มันจะเหนื่อยนะบอกก่อนเพื่อนๆต้องฝึกว่าในการซอยขาถี่เนี่ยหัวใจเราจะเต้นเร็วจะมีอาการเหนื่อยหนักมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องฝึกร่างกายให้พร้อมและทำแบบนี้แหละ ออกตัวซอยขาถี่ทั้งหน้าแล้วก็หลังหยุดขาขวาและตีแขนสบายๆเพื่อนจะถึงทุกลูกแล้วไม่ต้องรีบ เลยสักนิดเดียวเพราะเพื่อนรู้ว่าเพื่อนๆ speed ขาเป็นเข้าใจไหมเพื่อนๆมีความเร็ว speed ขาเท่ากับคนที่วิ่งระดับโลกที่เป็นลมกดอะเพื่อนๆเข้าใจเปล่าเพื่อนๆก็ถึงทุกลูกไงล่ะ แค่นี้เองค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมากลองเอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆขาลองดู เตรียมพร้อมทีขาหยุดขาขวาตียังไงก็ได้ตามสบายข้างหลังก็เหมือนกันซอยเท้าไปข้างหลังเพื่อนๆอยากตีเพื่อนๆเอาขาขวาออกมาก่อนไปข้างหลังแล้วแขนแขนขวาจะไปข้างหลังแล้วตีได้โอเคไปก่อนนะคะบ๊ายบายไปเก่งกันเยอะๆเลย